ไหนวะทอดไว้ยัง เดี๋ยวผมก็จะทำกับข้าวนะครับเดี๋ยวจะทำกับข้าว เชฟจำเป็นนะครับพ่อครัวไปเสี่ยงกับผู้ติด เชื้อเอดส์เอ้ยไม่ใช่ ติดอะไรวะโควิด
เปิดแก๊ส
ไปติดเชื้อเอดส์เลย
แป๊บนึงนะเว้ยไม่ได้เปิดแก๊ส
นี่นะครับผัดพริกแกงปลาดุกนะครับ น้ำตาลนี่นะ น้ำตาลปึกอยู่ไหม
ตักปึ๊บน้ำ
เอ้ยเดี๋ยวเอาไปไหนแล้ว
เดี๋ยวเอาตักน้ำหน่อยครับ
เอามานี่เดี๋ยวพอแล้วนั่น เดี๋ยวนี้ไม่ย่างเนื้อชาโลเล่แล้วเหรอครับท่าน ไม่มีใคร หวานเกินเปล่าวะ รายการเชฟท่านสส ดูเดี๋ยวให้ถ่ายให้ดู ช่างเจ๊กถ่าย
ครับ
อ่านว่าอ่านออกเปล่าช่างเจ๊ก
เดี๋ยว ตามเตบิ๊กมาครับลูกแม่
ไหนเดวิดอยู่ไหน
แป๊บนะเตบิ๊กเร็ว
บิ๊กมาถ่าย
อยู่ลงปลาลูกแม่
หวานเกินบอกว่าไหน
ที่เราหน้าวานต้องวานวานนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC โกเซมฟาร์มทุกท่านนะครับ วันนี้รายการเชฟท่านสสนะครับ วันนี้ยามเช้าเลยน่าทานจังเลยนะ สมบูรณ์แบบมากครับ ท่านสสหาเงินเก่งทำกับข้าวก็เป็นสุดยอดนะครับ อันนี้ปลาดุกนาใช่ป่ะครับ นี่ปลาดุกนานะปลาดุกนานะนี่ไปจ้าง
มีแค่นี้เหรอ
เขาหามานะครับเนี่ย ปลาดุกนาของแท้นะครับ ท่านสสไม่กินปลาดุกเลี้ยงนะครับ กินเอง อร่อยเอง นี่ดูควันนะครับ สวัสดีครับสวัสดี
เฮ้ยขอน้ำหน่อยเจ๊
ร่วมทวีทรัพย์ครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
ชิ้นใหญ่เกินเลยนะ
282 คนดูครับ ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ นี่ ใส่ใบอะไรนิดหน่อยนะเจ๊เขาเรียกใบอะไร
บางกูด
ใบมะกรูดนิดหน่อย ไม่ชวนดาบเอมากินด้วยนะครับ
สดเมียนะครับ
ดาบเองานเยอะนะครับตอนนี้เป็นหมวดแล้วนะครับ ไม่ใช่ดาบครับเป็นหมวดแล้วครับ เซบิ๊กรับเพื่อน ผมหน่อยครับผม เพื่อนในไลน์หรือเพื่อนในเฟซครับ
ใครหั่นปลาวะ
ถ้าเดือยหักเป็นม้าล่อผสมกับสายปิ่นใส่ข้าวลารั่วมันจะเป็นม้าล่อหรือเปล่าครับต้องลองดูนะครับ ลองดูนะครับ สวัสดีครับพี่ทุกอย่างต้องลองหมดใช่ไหมครับลูกพี่
ต้องลอง ใช่
มันไม่ใช่1 บวก 1เป็น2นะครับไก่ชนนะครับ
เพราะเราไม่รู้หรอกว่าแม่มัน เป็นยังไงเพราะ
สวัสดีทุกท่านหิวเลยครับ ชากินข้าวป่ะชา หิวเลยครับพี่
ขึ้นมาดิ
ขึ้นมาดิชา เสียนูครับสวัสดีครับ ไก่ชนเมืองสิงห์สวัสดีครับ FC พี่จูล่งครับ ใช้ได้ยังครับลูกพี่
อร่อยแล้วอ่ะ
อีก้าเหมาะขนาด
อีกะว่ากันนะ
<laughs> อ๋อเฟสใช่ไหมเฟสเดี๋ยวรับครับ สวัสดีทุกท่าน
บอกว่า
ถ่ายไก่มันแจ้งบล็อกถ่ายทำกับข้าวนี่แหละครับ ยั่วคนแจ้งบล็อก <laughs> พี่นิกรนะครับสวัสดีครับ โฆษณาต้องเข้าแล้วใช่ไหม ขอบคุณอิวสุช่างเจ๊กนะครับ
เดี๋ยวหัวต้องไปอึ้งเงื่อนเงื่อนไตแล้ว
พึ่งสอ ท่านสสไม่ค่อยชนวงการเงียบเหงาครับตอนนี้
ดิ
บอลเปิดให้ได้ก่อนครับรอบอลเปิดก่อน
อยากชนแย่แล้วเนี่ย
ตอนนี้เงินร้องยังอึ่งเลยนะครับ
เดือนหนึ่งก็ได้
รอสนามเปิดอย่างเดียวนะครับ
เดือนหนึ่งก็ได้คู่
FC โกเซมฟาร์มก็รอลงเดิมพันอีกเพียบนะครับตอนนี้จริงไหมครับ ถ้าลูกลอนนี่ได้คู่นะเจ้าเลสซิ่งได้คู่นะมีใครเล่นบ้างครับมีใครลงเดิมพันบ้างครับ โกเซมเลสลองนะครับนี่ กลิ่นหอมมาถึงแก่งกระจานเลยครับลูกพี่ บังยะนับดาวนะครับตัวดีนะบังยะเนี่ย
กินกล้วยทอดว่า
ฮะ
กินกล้วยทอดว่า
กินกล้วยทอดมาบังยะจอนแซวอ่ะโอ้ยดูใกล้ๆนี่
นี่เนื้อ พอยัง กี่คนดูกี่คน
300คน
นี่นะครับ หอมมาถึงเขาใหญ่โอ้เจ๊ครับ เดี๋ยวผมไปผัดให้ที่เขาใหญ่ครับเจ๊ นี่วันนี้ก็มี ผัดกะเพรานะครับกับข้าว
เดี๋ยวนี่ตัง
น้ำปลาหวานนะครับนี่น้ำปลาหวานผมเคี่ยวเองนะครับเมื่อวาน แล้วก็ปลาทอดนะครับวันนี้ปลาทอด แล้วก็ต้มผักกาดดองนะครับวันนี้ก็ ครัวกันเองนะครับ ปะ เฮ้ยอย่ามาพัดลมดิเอาตักใส่จานมาดิ ชอบจัง เงินร้อนอย่างอึ้งเลย <laughs> เงินร้องเหมือนอึ้งเลย สวัสดีสวัสดี เลสซิ่งจะตีซุ้มไหน <laughs> มันยังไม่ได้คู่เลย รอให้มันได้คู่ก่อนครับ รีบมาเลยค่ะเจ๊คิดถึงครับเจ๊ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งตอนนี้ ยุ่งอยู่ครับฟาร์มอะไรก็ยังไม่เสร็จเลยสักอย่างหนึ่ง บอกแบบนี้คนแจ้งบล็อกหิวข้าวแน่ใช่ไหม เจ๊เข้ามาดูด้วย ตักมาหมดยัง
ยังครับ
ตักมาให้หมดเลย
แกว่าเหลือเท่านั้น ใจหนา
นึกถึงน้ำพริกกะปิเลย น้ำพ <laughs> ริกกะปิไม่ได้ตำนานแล้วครับเนี่ย พอดีมีแม่ครัวตำอร่อยพอได้ก็เลยไม่ได้ตำเลยไม่ได้แสดงฝีมือเองเลย
เดี๋ยวผมกุ้งอะไรครับพี่จะเตรียมของ
นี่ดูว่าอร่อยป่ะ โอเคเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ฝากไปติดตามไลน์แอดด้วยนะครับเอ้ยไม่ใช่ไลน์แอด TikTok หน้า TikTok ผมปัก กลุ่มไลน์เอาไว้นะครับใครอยากเข้าไลน์กลุ่ม ไปที่หน้า TikTok หน้า TikTok ผมก็โพสต์เอาไว้ข้างล่าง Facebook นะครับ